หมอหมอหมอช่วยผมด้วย
ครับครับครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ช่วยผมด้วยผมถูกทำร้าย
ใช่หรอ
ใช่ครับ
เขาโกหกคุณหมอ
ผมถูกทำร้าย
ใจเย็นครับใจเย็น
ผมให้พันหนึ่ง
ได้ครับ
ชักสายออกซิเจนออกเอาสายน้ำเกลือออกด้วย ถ้าไม่ตายเอาสายน้ำเกลือรัดคอเลยนะ
ครับหายดีแล้วครับ
โอเค
ไม่ได้จริงครับ
ให้พันหนึ่งให้พันหนึ่งเอาจริง
ไม่ได้ครับ
โอ้หมอ
เงินเงินซื้อหมอไม่ได้หรอก
โอ้โหถ้าไม่มากพอสองพันไป สามพันสี่พัน
อ๋อ
ห้าพันหมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นแสนหนึ่งไปแสนหนึ่งเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอา
อ๋อ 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 ไปตั้งแต่ห้าพันละ
ใครอยากตัวเลี่ยมทองเชื่อสิเชื่อสิใครอยากเป็นม้าเชื่อสิแฮ่
หมอหมอหมอย้ายเตียงได้ไหมครับ
อุ้ย หมายถึงว่าเตียงนั้นมันเก่าแล้วครับมันไม่ดีครับเขาต้องการย้ายเตียง อุ้ย
หุบปากไป
อุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
เอ้ยคุณเฮ้ย
ใจเย็นครับ
ดูดิ ดูดิ เอ้ยเอ้ยอืม
กิน
โอเค
เจ๊รอด้วยใจเจ๊รอด้วยผมไม่มีรถผมไม่มีรถไปละ ขึ้นด้วย ขึ้นก่อนดี ขึ้นก่อนเลย รอด้วย ไปส่งผมที่เดิมเลย รถผมอยู่นู่นน่ะโอ้
เฮ้ยแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยตำรวจไงเอาห้าเหรอเอาเปล่าโอ้ ตัดให้
ตำรวจห้าวเหรอไอ้ปืนบอก
ไม่ไม่เอา ผมก็พูดไปงั้นแหละเจ๊ผมเปิดกระซิบอยู่
ตำรวจตำรวจ นี่ใครคะคุณตำรวจ
เออ ผมผม
เวนครับ
อ๋อคุณตำรวจเวร
ครับ
คนข้างหลังมันบอกว่าได้หมดอะ
เออผมผมผมเป็นใบ้นะผมผมไม่การอยู่แล้วผมเออพาได้ไม่ได้หรอกเขาโกหกหรือเปล่าเขา
ได้หมดเหรอฮะ
แยกระบบสมองเขาไม่ค่อยดีต้องต้องถูกช็อคไฟฟ้าสักรอบน่ะ
เอ้ยมือผมก็หงิกแขนผมก็กุดสองข้างแล้วผมจะทำอย่างนั้น
ไม่ได้ครับไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้ เจ็ดแปด
เห็น
ทำไม
เก้า
ไหมเห็นไหม
ครับ
เขาล้อเลียนเนี่ยเห็นไหมคุณตำรวจเขาบอกว่าได้หมดเลยตำรวจผ่านไปผ่านมาได้หมดเลย
เอาไม่ได้ล้อเลียนครับ โอ้ผมไม่เคยพูดเลยครับโอ้ยเจ๊ หาเรื่องให้ผมตายฮะ
ซาวดีไหมซาวดีไหมตำรวจ
นี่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 เออนี่เลยจอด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  เชี่ยเจ๊จกได้ด้วยเจ๊
ขับเลยปืนขับ
เจ๊ผมขับไม่เป็นเจ๊เจ๊ต้องขับเจ๊ต้องขับเจ๊เจ๊ต้องขับเจ๊
ตำรวจมาปืน
เจ๊ ไปด้วย อุ้ย ให้เล่นก่อนดีครับคุณตำรวจให้เล่นก่อนดีครับโอ้ตายแล้วมีแค่มอเตอร์ไซค์เหรอเกิน
เออโดดลงไปได้แล้ว
ยี่สิบยี่สิบ
โดดลงไปแล้วนะผู้หญิงอะ
ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ ผู้หญิงคนนู้นคนเดียวเลย
เลยถ่วงเวลาไปนิดนึง
ผม
เนี่ยเรามี
เจ๊
ครับคุณสิ
ผมไม่รู้อะครับ ผมต้องการ
เอาสวัสดีสิริ
เจ๊สไตล์เดียวกันไหมเจ๊
ผมต้องการคุยกับทนายครับผมพูดแค่นี้แหละ
ใช่
ผมต้องการคุยกับทนายเท่านั้น ผมไม่คุยกับตำรวจ
เข้าลึกๆนะครับ ขยับ
คุณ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 ค้นตัวผม คุณจะจับตัวผม คุณจะจับตัวผมครับ คุณไม่มีสิทธิ์จับตัวผมครับ ฮัลโหล
โอเคขออนุญาตปรับนะครับพันหนึ่งนะ
ถุงเดียวเองเหรอ
ก็เขาเรียกว่าทดลองไง
คุณไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องตัวผมครับ
ไม่ได้
ผมฟ้องคุณนะ ฮัลโหล คุณตำรวจไปไกลครับ อย่ามาโดนตัวผมครับ
อ่าให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ผม ผมผมผมพูดแค่นี้แหละครับ คุณคุณว่าถ้าคุณรู้ว่าผมลูกใคร คุณไม่กล้าทำกับผมงี้หรอก ผมพูดแค่นี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเด้งทั้งโรงพักด้วยครับ
อ่าลูกใครครับ
ผมพูดแค่นี้แหละครับ
บินถูกไหมสิริ
ลูกใครครับลูกใคร
แป๊บหนึ่งนะ
เอ่อ นั่นแหละ ผมลูกใคร ผมถึงได้ถามเนี่ย เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมลูกใคร
อ๋องั้นเดี๋ยวลองลองไปตามหาพ่อในคุกดูนะครับ
อุ้ย
ผ่านห้านาทีนะ
ผมติดคุกด้วยเหรอครับทั้งๆที่ผมไม่รู้เรื่องเนี่ยป้าคนนี้เขาพาผมมาเนี่ยผมไม่รู้จักเขาเอ้า
เจอกันครับ
เอ้า
เอาไงนะปืน
โอ้เจ๊ เจ๊เจ๊เอาอะไรคิดนะเพิ่งคุยกับตำรวจอยู่แมปแล้วเจ๊ไปจกปูนหน้าตำรวจเจ๊บ้าหรือเปล่าเนี่ย
รู้จักไปถูกเลยเนาะเราเนาะ มันคิดมากไหม
ก็ปืนบอกว่าจกไม่ได้ก็ฉันก็ไปลองไง อ้าวเมื่อกี้นะบอกว่าจกไม่ได้
เมื่อ ตอนแรกมันจกไม่ได้ ผมไปจิ้มจิ้มดูมันจกไม่ได้ แล้วทีนี้พอเจ๊พาไปมันจกได้ผมงง
ก็ทดลองไงก็ฉันมั่นใจนายนายบอกว่าจกไปได้ฉันก็ลองไปกดดู
คือตอนแรกอะผมจะไม่จกแล้ว ผมเห็นเจ๊ก้มเอ้าก้มก็ก้มวะ
เรื่องที่ถุงอ่ะ
ผมก็เอาด้วยเลย
ถุงเดียวถุงเดียวมันโวยวายเหมือนโดนสิบถุงอะ
โอ้เจ๊ผมไม่เคยโดนจับโอ้โหชีวิตผมมีแต่แบบบริสุทธิ์มาตลอดเจ๊พาผมมาติดคุกอะไรเนี่ยโอ
ใจเย็นๆติดคุกเนี่ ยทีแบบเขาเรียกว่าพักผ่อนเนี่ยดูสิเจ๊เนี่ย
้
เข้าชาร์จนั่งสมาธิตัวลอยได้เลยเห็นไหม
อ่ะ งั้นเอาเดี๋ยวเปลี่ยนรถอีกคันหนึ่งดูซิว่าจะรอดหรือไม่รอดให้ปืนขับ ได้ข่าวว่าแน่ไม่ใช่เหรอแน่เหรอ
อ๋อ โถเจ๊ <laughs> พูดแล้วจะหาว่าคุย นี่สมัยก่อนนะระดับลงเจ้าพ่อนี่ผมบอกเลยนี่ผมขับปาดซ้ายปาดขวาเอกเอกอ๋อ
อืม
นี่ต่อให้มาสิบคันในทางเล็กแค่นี้เจ๊เหลือแค่คืบเดียวนี่ผมปาดซ้ายปุ๊บผมเบี่ยงนิดเดียวผมตบเกียร์
ไง
turn เกียร์ผมเหยียบคลัตช์ปุ๊บผมเร่งแป๊บเสียบรถสิบล้อสองข้างคู่ประกบกันนี่ผมปาดเฟี้ยวประมาณร้อยแปดสิบนี่ผมไม่เป็นไรด้วย
เจ๊มาคว้าเลย
<laughs> จริงเจ๊
ใช่ถุงเดียวตำรวจมาได้
อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเจ๊ฟังผมอยู่ปะเนี่ยชิบหายเจ๊ไม่อยู่
ฟังอยู่
ผมพูดกับใครเนี่ย เจ๊เขาไม่อยู่ว่ะ ทีนี้แหละ ทีนี้แหละ ปัญหาคือทีนี้แหละเราจะไปยังไง ปัญหาอยู่ที่เราจะไปยังไงทีเนี้ย โอ้ ให้ผมไปทำไฟอย่างเดิมเถอะดีๆไม่ชอบ นี่
หุบปากพูดมากเอามาห้าร้อย
โอ้เจ๊ ผมโดน
เดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับ
จับ ปะโถเอ้ย
ไปเปลี่ยนรถ
คุณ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 
ว่าไงว่าไง
คุณเอ่อ เดี๋ยวจะมีผู้หญิงคนนึงอ่ะมาแถวแถวผมอ่ะ คุณช่วยลุมต่อยกับผมหน่อยได้ไหมเอาให้ตายเลยแล้วผมให้คุณพันหนึ่ง
ว่าไงนะ
นี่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  เอาเลยเอาเลย
โอ้โห
บ่นอะไรบ่นอะไรบ่นอะไรหึ
หรือป่ะ
เปล่าครับ เอาดิเอาปะล่ะเอามาเอาพันหนึ่งเลยนะเว้ย
ไม่ไหวไม่ไหว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนแทงเดี๋ยวโดนแทงไอ้เหี้ย
ใครวะ
ไม่ไหวไม่ไหวสู้ไม่ไหว
กลัวไม่เข้าเรื่องรถแม่งรถก็เท่
ไอ้เหี้ยจนกว่ามือเอง
เหรอ เนี่ยผมเปิดอ่ะนายตามเนี่ยผม เอาปะล่ะ เนี่ยเขา
โอ้โห
ไปก่อนนะเดี๋ยวเขาจับตัวผมมาเนี่ยผมขัดขืนไม่ได้ด้วยผมต้องไปแล้วถ้านายไม่ช่วยผมผมก็ต้องช่วยตัวเอง
โอเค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 
มาขับ
อ่ะโอ้ผมต้องขับอีกเหรอเจ๊โอ้ใช้งานผมเกินไปแล้ว
ไม่ขับก็ตาย ขับก็ตาย
นายไม่เอาจริงเหรอพันหนึ่งนะเว้ยผมให้พันหนึ่งนะเว้ย
สวัสดีจ้า
คาดเข็มขัดด้วยเดี๋ยวก็ตายหรอก
คาดแล้วเว้ย
ไปตรงไหนมาร์กเลย
เอ้าไม่รู้เหรอสถานที่อะ
รู้อะไรนะผมเพิ่งเข้าเกเพิ่งเข้าเล่นเกมได้สามสี่วันเนี่ยเจ๊
อะไรน่ะฮะทำไมไม่เรียนรู้เพิ่มเติมอะไรอะฮะทำไมไม่เรียน
เขาเขา ก็เรียนรู้แต่มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยหรือเปล่าเจ๊ ถึงแล้วครับ โอ้รถยังใหม่อยู่เลยอ่ะเจ๊เป็นนิดเป็นรอยนิดเดียวเอง
อืม
ไม่เป็นไรนะ เป็นรอยนิดเดียวเอง
เป็นสิ
โอเคโบกรถรอแล้ว <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย โอ้ยคุณชนผมโอ้ยเกินไปเปล่าครับ
ขอโทษครับ
ผมเป็นรปภอยู่ที่นี่ครับอย่าลืมล็อกกุญแจรถด้วยนะครับยังไงครับเดี๋ยวจอดด้านในเลยครับจอดด้านในเลยครับโอเคครับเข้าไปเลยฮะ
ครับ ครับ
โอเคครับพี่ เดินทางปลอดภัยครับ
อ้าวไม่ได้ไปกาลาดเหรอ
อ๋อเปล่าครับพอดีผมเป็นรปภอยู่ที่นี่ครับไม่เป็นไรครับพี่
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ยังไงเดินทางปลอดภัยครับ
ครับครับ
หรอครับพี่พี่อ๊อฟ
ครับครับครับ
นี่ได้ไหมครับ
อ่าผม สองศูนย์ศูนย์ครับพี่
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่เดิน
นี่
ครับพี่
ทางปลอดภัยครับโชค
โทนี่
ครับครับ
ดีฮะ
โทนี่เอาเอาเอาอะไรบ้าเอาป่ะ
ลุง เอาเอาเอา
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เมื่อกี้ลุงสองพันไปแสนกว่า
สวัสดีครับพี่ชายจอดรถให้
เมื่อกี้
อ่าอย่าลืมล็อกกุญแจรถนะครับแล้วก็ปลดเบรกมือไว้ด้วยฮะ
เอ้ยพี่พี่เอาฝาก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 รถหน่อยนะครับเดี๋ยวมา
ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวดูแลให้ครับ เฮียเสียงมันโจรเก่ากูเลยว่ะไม่เป็นไรให้ตังค์กู
ไอ้ไอ้
พี่ชายครับ
เป็นไงรถเท่ไหมไอ้เพื่อนเอ้ยเอาเยส ไอ้เหี้ยขับไอแปดด้วยเพื่อน
พี่ชายมีข้าวไหมครับ
อ๋อรถรถของพี่เขาฝากไว้ครับ
มีมีมีข้าวไหมครับ
อ๋อข้าวผมเพิ่งได้มาเหมือนกันครับ
ผมจะแตกแล้วครับ
อ๋อโอเคครับ
ผมไม่ไหวละ
เออเออมีตังค์ไหมครับแลกข้าวผมอะ
มีครับมีมีครับมีครับเอามาก่อนครับสองห้าหกครับ
โอเคสองห้าหกครับ เจ๊ อยู่เปล่าวะ เจ๊
ว่าไงได้เท่าไหร่แล้ว
ถือไฟฉายกดตัวไหนอะ มันจะได้แบบสมสมรปภหน่อย ถือไฟฉายอะ
ไม่ต้องคาบอะ มีตังห้าพันปะล่ะไปค้าไฟฉาย
โอ้ไม่เอาอะเจ๊
ทำไมอะ
ไม่มีตังค์โอ้เจ๊ผม จนอยู่
กระเป๋าอะไร
สองศูนย์ศูนย์สองศูนย์ศูนย์
กระเป๋าอะไร คาบที่โต๊ะไปไฟฉายห้าพัน
ตัวไหนอะตรงไหนอะ
ดิ
ศูนย์ศูนย์สองศูนย์ศูนย์ แจ๋วเลย เฮ้ย เชี่ย เอาอยู่ครับพี่
เอาอะไร
แต่แป๊บนึงครับพี่กระเป๋าสองศูนย์ศูนย์ครับ
สองศูนย์ศูนย์
สองศูนย์ศูนย์สองศูนย์ศูนย์
ครับ
เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ผมจะตายผมลืมกินข้าวเจ๊ เจ๊ยืมรถหน่อยยืมรถหน่อยปลดล็อกให้หน่อย
ซื้อข้าวมาแล้วไม่ใช่เหรอ
มี taser มึงเอาปะ
เลขอะไร
สองศูนย์ศูนย์
อะไรนะพี่เอาเอาพี่เอาเอาเอา
มีข้าวขายไหมนะครับ
เอามาเจ็ดร้อยห้าสิบ
โอเคโอเคโอเคคือแน่นอนจะกินทันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
สามอะไรนะ
สามเก้าหกพี่
เหี้ยจะตายห่าแล้วขอข้าวด่วนเลยได้ปะวะ
เจ๊นะผมบอกให้อายุไม่ยืนหรอกปากอย่างเจ๊แล้วก็แบบเนี่ยกวนๆอย่างเงี้ยเจ๊โชคดีแล้วที่เจ๊เจอผมอะถ้าเจ๊คนอื่นเขาซัดหน้าเจ๊ไปนานแล้ว
ไม่มีอะดิ หาซื้อแถวนี้ดิ
โอ้ยเจ๊ข้าวข้าวกินข้าวอยู่เจ๊เจ๊กินข้าวอยู่เดี๋ยวข้าวหก อู้ผมยิ่งจะตายอยู่โอ้อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ซ้อมเลยอย่างนี้ซ้อมเลย ขออู้งานแป๊บนึงแล้วกัน เฮ้ยน้อง เฮ้ยน้อง เอ็งกดเงินมาได้เท่าไหร่ ฮะเท่าไหร่ขอครึ่งหนึ่ง ขอครึ่งหนึ่ง ยังไงขอครึ่งหนึ่ง เอาเปล่าเอาเปล่า เอามาครึ่งหนึ่ง เออแค่นั้นแหละ เจ๊ดูอะไรนะเจ๊ มีตังค์เท่าไหร่ ฮะ มีตังค์เท่าไหร่ที่ตัว เอามาให้หมด พันหนึ่งเหรอ พันหนึ่งเอามาแปดร้อยเก็บไว้สองร้อยไว้กินข้าว ให้ดีๆหรือไงหรือไม่ให้ยังไงเอาเหรอหืมหืมเดี๋ยวเดี๋ยวอืม อืม จะเอาเปล่า เลขกระเป๋าสองศูนย์สองศูนย์ศูนย์นี่เจ๊เป็นไงผมซ้อมผมซ้อม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยผมจะไปหัดปล้นคนละเจ๊ดูผม
ได้รอคนอื่นสิ
เฮ้ยนาย
ครับ
มีตังค์เท่าไหร่
ในตัวเหลือว่าอะไรครับ
ในตัว
มีสองร้อยครับ
เอามาร้อยหนึ่งเอามาร้อยหนึ่งด่วนตอนนี้ถ้าไม่อยากตาย
แป๊บแป๊บครับ
ยังไงหืมหืม
ขอกินกินข้าวอยู่ครับ
หืม หืม
กินอะ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเอามาด้วยร้อยหนึ่งครับ
เมื่อเมื่อกี้ควักไปครับ ขอขอดูอีกรอบนะขอดูอีกรอบด้วยครับเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาครั้งเดียวพอ คุณจะตลกผมเป็นโจรเฮ้ยกลัวกันหน่อย
ผมขอ
ให้เกียรติกันหน่อยครับ
ผมขอ ผมขอดูอีกรอบด้วยครับ
โอ้คุณคุณนี่คุณนี่ชีวิตคุณนี่มาล้อเล่นกับความตายนะ
ไม่ใช่ครับ มีตังค์เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อที่ตัวผมเหรอครับ
ครับ
เออมีอยู่พันกว่าบาทครับ
ผมผมขอสามร้อยได้ไหมเนี่ย
สามร้อยเหรอ
ใช่ครับ
ดูก่อนว่ามีเปล่า เอาไปร้อยเดียวได้ไหมอ่ะ
ได้ครับหนึ่งเจ็ดห้าครับ
โอเคโอเคโอเคหนึ่งเจ็ดห้านะ
ครับไม่ใช่หนึ่งบาทนะครับ
เพราะว่า ได้ดิโหผมให้อยู่แล้ว
โอเคครับ
หนึ่งเจ็ดห้า โอเคครับ
อุ้ย
โชคดีนะ
ขอบคุณครับ
ครับ เฮ้ยกูปล้นยังไงของกูทำไมกูเสียตังค์วะ ผมไปปล้นมาแล้ว
แล้วไงต่อ
เสียไปร้อยหนึ่ง เฮีย คนที่ผมปล้นไม่มีตังค์กินข้าวโคตรน่าสงสาร
โอ้โห เจอตัวเต็งเนาะตั้งใจทำงานแล้วกันเดี๋ยวฉันมาดูงาน
โอเคเจ๊แล้ว แล้วผมอันนี้คือเจ๊จะไปแล้วใช่ไหม
ยังฉันขอทำอะไร ถอดจิตสักครู่
อ๋อ แล้วผมต้องยืนเฝ้าเจ๊อยู่อย่างเงี้ยนะ เฮ้ย เอาซะดีมั้ง ไม่อยากทำคนแก่หรอก